7 กฎแห่งชีวิตสร้างความสำเร็จนะคะ ในแนวคิดของดร.ดีปาร์คค่ะ ซึ่งท่านเป็นชาวอินเดียนะคะ ณ ปัจจุบันอาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็เขียนหนังสือที่โด่งดังที่ชื่อว่ากฎแห่งความสำเร็จด้วย นะคะ เนื้อหา 7 ประการค่ะ ในวันนี้ก็หยิบยกนะคะ หนังสือของท่านที่โด่งดังนะคะ เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาชีวิตของเราค่ะ เพื่อให้ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตในทางโลกนะคะ 7 ข้อนี้ค่ะ ซึ่งเนื้อหาของท่านนะคะ ก็หยิบยกนะคะ หลักคำสอนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาสอนในแนวของพุทธศาสนานั่นเอง เพราะท่านเป็นชาวพุทธนะคะ และก็โด่งดังในอเมริกาหนังสือของท่านทุกเล่มเลยนะคะ และท่านยังมีหนังสืออีกหนึ่งเล่มนะคะ ก็ถือว่าโด่งดังนะคะ เป็นหนังสือในเรื่องของพลังจักรวาลนะคะ เป็นหนังสือที่สอนวิธีการนั่งสมาธิจูนพลังจักรวาลนั่นเองนะคะ 7 กฎนี้ค่ะนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาไปปรับไปใช้กับชีวิตค่ะ กฎข้อที่1เลยค่ะ คือกฎแห่งนะคะ ความรู้สึกตัวนะคะ หรือคนไทยเราเรียกว่ารู้เนื้อรู้ตัวค่ะนะคะ กฎนี้ค่ะ ก็เป็นกฎที่ชาวพุทธเรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ก็คือการมีสติรู้สึกตัวอยู่ทุกขณะจิตนั่นเองนะคะ การรู้เนื้อรู้ตัวคืออะไร ก็คือการที่เราจะกระทำสิ่งใดๆ ก็มีสติอยู่กับสิ่งที่เราทำสิ่งนั้นนะคะ เพราะทุกความสำเร็จเราค่ะ ถ้าเราไม่มีสติอยู่กับสิ่งที่เราทำ แน่นอนมันก็ย่อมไม่สำเร็จตามวัตถุประสงค์ของเรา ฉะนั้นการรู้เนื้อรู้ตัวคือรู้อยู่ภายในตัวของเรา รวมถึงรู้อยู่ในขณะที่เรากำลังกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ ไม่ว่าเราจะกระทำงานนะคะ ทำงานใดๆก็แล้วแต่นะคะ รวมถึงเราฝึกสมาธิเราก็ต้องรู้เนื้อรู้ตัวเช่นเดียวกัน เพราะการมีสติรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยแหละ ก็จะนำพาให้เราประสบความสำเร็จค่ะตาม คำสอนในทางพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญพลังชีวิตของมนุษย์ก็อยู่กับการรู้สึกตัวค่ะ มนุษย์เราทุกคนค่ะ เราอยู่กับจิตปัจจุบันเสมอนะคะ พูดง่ายคือเราอยู่กับปัจจุบันค่ะ แต่จิตของเรามันมักจะไปเกาะอดีตอนาคตค่ะ ฉะนั้นเราดึงจิตเรามาอยู่กับปัจจุบันค่ะนะคะ เพราะปัจจุบันเท่านั้นค่ะ จะนำพาให้เราประสบความสำเร็จนะคะ ความสงบของจิตค่ะ นำพาให้ชีวิตเรามีความสุขแล้วมีความมั่นคง เราจะทำอะไรเราก็จะประสบความสำเร็จง่ายค่ะ นี่คือกฎข้อที่1คือรู้สึกตัว รู้เนื้อรู้ตัว หรือเรียกว่าสตินั่นเองนะคะ ฉะนั้นวิธีการฝึกนะคะ วิธีการฝึกเพื่อให้เรารู้เนื้อรู้ตัวนะคะ มีเหตุมีผลค่ะ เพราะส่งผลต่อการตัดสินใจการใช้ชีวิตของเรา ทุกความสำเร็จเรามันอยู่ภายใต้การตัดสินใจของเรา เพราะการตัดสินใจเรานะคะ ไม่ว่าเราจะทำงานตัดสินใจในครอบครัวชีวิตอะไรทุกด้านเรามันอยู่กับสติ ของเราเลยค่ะ ถ้าเราไม่มีสติเราก็ตัดสินใจผิดพลาด และสติมันก็มาจากการรู้เนื้อรู้ตัวของเรานั่นแหละ ฉะนั้นเราก็ต้องฝึกค่ะถ้าวันนี้เราไม่ค่อยมีสติมีแต่อารมณ์ตัดสินใจด้วยอารมณ์มีแต่ความผิดพลาดในชีวิตค่ะก็ต้องมาทบทวนค่ะนั่นหมายความว่าเราอาจจะนะคะสติสตังค์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเลยเจอปัญหาชีวิตเยอะๆให้คุณเข้าใจไว้เลยค่ะ เมื่อไรคุณมีปัญหาชีวิตส่วนใหญ่เลยค่ะ มาจากสิ่งที่คุณไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่มีสติอยู่กับปัจจุบันคุณจึงตัดสินใจผิดพลาดค่ะตรงนี้มาจากประสบการณ์อาจารย์นะคะฉะนั้นต้องมาฝึกค่ะ ชีวิตมนุษย์มันสามารถที่จะเรียนรู้และฝึกฝนได้ทุกขณะนะคะ การฝึกฝนเราจะเริ่มแบบไหนล่ะนะคะเพราะมันเกี่ยวกับจิตเราเราก็เริ่มที่จิตเราค่ะนะคะก็คือการเข้ามาดูจิตตัวเองค่ะอยู่กับจิตตัวเองค่ะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ที่จิตตัวเองมองไปที่จิตมองไปที่กายค่ะก็คือการฝึกสมาธินั่นเองทำให้จิตเราสงบวิธีการฝึกก็มีหลากหลายรูปแบบเราก็ไปเลือก นะคะเลือกสิ่งที่เราถูกจริตค่ะนะคะเอามาฝึกค่ะนะคะและที่สำคัญค่ะจิตของเราค่ะที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวค่ะเพราะอะไรส่วนใหญ่ค่ะก็มาจากจิตเรามันออกไป รับรู้ข้างนอกค่ะไปปรุงแต่งอยู่นั่นเองเราก็ต้องทำยังไงให้จิตมันไม่อยู่ภายในมารู้อยู่ภายในค่ะนะคะพูดง่ายๆคือเราต้องฝึกมันบ่อยๆนะคะฝึกมันบ่อยๆอาจจะทำทุกวันแต่ไม่ต้องยาวค่ะนะทำทุกวันไม่ต้องยาวก็คือดูจิตเราค่ะดูที่กายเราการเริ่มต้นมือใหม่ๆเลยก็ดูกายเราก่อนค่ะดูที่ลมดูที่กายนะเอากายเป็นเครื่องอยู่ของจิตเราค่ะนะคะฝึกไปเรื่อยๆแรกๆมันอาจจะฟุ้งบ้างถ้าเราฝึกไปประจำประจำค่ะจิตมันก็จะอยู่ที่กายอยู่ที่ลมแล้วแต่เราจะเลือกเอาตามที่เราสะดวกถูกจริตเราค่ะนั่นก็คือการฝึกสมาธิที่ยกเป็นตัวอย่างค่ะส่วนข้อที่2ค่ะกฎของท่านนะคะบอกว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ชีวิตจะรุ่งเรืองชีวิตจะมีรายได้มั่นคงในชีวิตสิ่งสำคัญเราสงบจิตแล้วนะคะข้อที่1คือมีสติอยู่กับปัจจุบันแล้วมีสติแล้วยังไม่พอเงินจะหลั่งไหลเข้ามาชีวิตเราจะมีแต่ความโชคดีการเงินไม่ขาดมือนะเราขาดข้อที่2ไม่ได้ชาวพุทธเราจะสอนกันรู้จักให้นะคะชาวพุทธเราจะสอนกันอยู่แล้วคือรู้จักให้ และก็รู้จักรับฉะนั้นกฎที่2คือกฎแห่งการให้และรับค่ะกฎแห่งการให้คืออะไรก็คือนะคะสิ่งที่เราทำอะไรให้ด้วยใจไม่หวังผลตอบแทน การให้ด้วยใจเราก็ไม่ทุกข์นะคะเราจะให้ด้วยการทำบุญทำทานตรงนี้ก็คือการให้ด้วยใจอันบริสุทธิ์ค่ะเราทำงานในที่ทำงานเราก็ทำด้วยความสุดความสามารถทำด้วยใจเราด้วยการให้นะคะ การพูดจากับผู้คนสังคมก็เช่นเดียวกันเราก็ให้ด้วยใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะการให้ไม่จำเป็นต้องเป็นวัตถุสิ่งของก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ภายใต้ใจเราหมดเลยค่ะนะคะการให้นะคะ ไม่ว่าจะรูปแบบใดๆคำพูดกิริยานะคะรวมถึงทรัพย์สินวัตถุได้หมดเลยค่ะนะคะเราให้ด้วยใจเราค่ะนะคะให้ด้วยใจและกฎนี้ค่ะมันมีทั้งให้และรับค่ะนะคะเมื่อเราให้แล้วเราก็พร้อมที่เราจะรับค่ะอยู่ภายใต้จิตวิญญาณของเราค่ะให้ก็ดีรับก็ดีมาจากจิตอันบริสุทธิ์ของเราค่ะไม่มีเงื่อนไขใดๆนะคะ การที่เราให้และรับไม่มีเงื่อนไข ย่อมทำให้เรามีความสุขค่ะย่อมทำให้เราอิ่มอกอิ่มใจค่ะเหมือนกับเราไปทำบุญไม่ได้หวังว่าจะต้องรวยไม่หวังที่จะต้องได้รับผลตอบแทนเราก็อิ่มอกอิ่มใจมีความสุขจากข้างในฉะนั้นหากเราใช้ชีวิตในความเป็นมนุษย์ของเราทำอะไรด้วยใจทำอะไรให้ด้วยความปรารถนาดีต่อโลกใบนี้ค่ะก็จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตค่ะกฎของธรรมชาติในโลกใบนี้นะคะมันเป็นกฎของจักรวาลอยู่แล้วค่ะอะไรที่เราให้ย่อมได้รับผลตอบแทนกลับมาเราเสมอนะไม่ว่ามันอาจจะกลับมาในรูปของรอยยิ้มก็ได้คำพูดดีๆก็ได้หรืออาจจะตอบแทนเป็นลักษณะการให้ ตอบแทนเป็นสิ่งของก็ได้ค่ะมันเป็นกฎธรรมชาติค่ะฉะนั้นกฎแห่งการให้และกฎแห่งการ ขออภัยกฎแห่งการรับคือการให้จากจิตวิญญาณของเรานะคะอันบริสุทธิ์นั่นเองส่วนข้อที่3นะคะกฎแห่งการกระทำนะคะหรือชาวพุทธเราเรียกว่ากฎแห่งกรรมค่ะสร้างแบบไหนสร้างปัจจัยแบบไหนเราย่อมได้รับปัจจัยตามนั้นฉะนั้นหากวันนี้ค่ะเราเจอปัญหาชีวิตเราเจอคดี นะคะยกตัวอย่างนะคะอย่างอาจารย์เองเจอคดีความเจอดราม่าให้เราเข้าใจไว้ก่อนเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันเสมอมันไม่อยู่ นะคะมันไม่อยู่ภายใต้ข้างนอกอะมันอยู่ภายใต้ภายในเราหมดเลยนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วเกิดขึ้นจากภายในเรานะคะ และสร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นค่ะนั่นหมายความว่ามันเริ่มจากความคิดเราก่อนเริ่มจากความรู้สึกเราแล้วเกิดการตัดสินใจก็คือการกระทำแล้วผลลัพธ์มาค่ะ นี่เรียกว่ากฎแห่งกรรมค่ะหรือกฎแห่งการกระทำค่ะนะคะฉะนั้นค่ะอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตค่ะให้เรามองย้อนกลับมาแล้วยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะแล้วก็เข้าใจว่านั่นคือธรรมชาติ นะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมันมีเหตุและปัจจัยเสมอยอมรับสิ่งนั้นแล้วก็ ปรับ ตัวนะคะเขาเรียกว่าปรับปรุงตัวเราเองนะคะปรับปรุงตัวเราเองนะคะให้มันดีขึ้นค่ะแล้วก็เริ่มใหม่ก็คือเริ่มตั้งแต่คิดรู้สึก กระทำในด้านดีๆด้านที่เป็นประโยชน์กับเราและไม่สร้างความเดือดร้อนกับคนอื่นหากเราเข้าใจกฎนี้ค่ะชีวิตเราก็ไม่ประมาทกับชีวิตฉะนั้นกฎแห่งกรรมคือเราจะมีความสุขมันก็เริ่มจากเราคิดค่ะแล้วส่งผลเป็นความรู้สึกแล้วเราตัดสินใจลงมือผลลัพธ์เกิดขึ้นในชีวิตค่ะนะคะรวมถึงการงานเช่นเดียวกันเราขยันขันแข็งทำงาน ที่เป็นสัมมาอาชีพตามความรู้ความสามารถเราอยากได้เงินเยอะเราก็สร้างปัจจัยที่ดีมากขึ้นก็คือหาข้อมูลความรู้ใหม่ๆเขาเรียกว่าสร้างปัจจัยนะคะเมื่อปัจจัยดีเงินเราก็เยอะตามงานเราก็ดีตามฉะนั้นปัจจัยเราสร้างแบบไหนผลลัพธ์ย่อมเกิดขึ้นตามนั้นค่ะนี่คือกฎข้อที่3ค่ะส่วนกฎข้อที่4ค่ะกฎนี้ค่ะเป็นกฎธรรมชาติเราจะทำอะไรเราต้องทำด้วยจิตวิญญาณของเราค่ะนะเพราะจิตวิญญาณมันจะบอกเราเองว่าเราชอบนะคะมันจะรู้สึกออกมาว่าเราชอบเรารักค่ะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรอย่าฝืนจิตวิญญาณเราอย่าฝืนความรู้สึกของเราทำด้วยใจอันรักอันชอบอันบริสุทธิ์ของเราฉะนั้นกฎที่4คือกฎทำอะไรด้วยความสบายใจไม่ฝืนคือทำด้วย จิตอันบริสุทธิ์ของเราด้วยความรักความปรารถนาดีของเราค่ะเพราะความรักความชอบ ทำด้วยการตัดสินใจที่แน่วแน่ของเรานะคะตรงนี้ก็จะส่งผลด้านดีๆฉะนั้นกฎนี้นะคะเป็นกฎเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณของเราเลยโดยเฉพาะคือตัดสินใจด้วยจิตวิญญาณลงมือทำด้วยจิตวิญญาณฉะนั้นทำอะไรตาม ที่ใจเราต้องการปรารถนาและให้เราฟังนะคะหัวใจเราเป็นหลักเลยฉะนั้นข้อที่4ถ้าเราไม่แน่ใจเรายังกังวลสับสนอยู่อย่าเพิ่งไปตัดสินใจทำค่ะฟังหัวใจตัวเองการฟังหัวใจตัวเองคืออะไรคือความสงบของจิตค่ะนะคะให้จิตเราสงบก่อนอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์อย่าตัดสินใจด้วยความเครียดวิตกนะคะเมื่อจิตใจเราสงบเราฟังหัวใจตัวเราเองเราชอบเราก็ลงมือทำเรารักเราก็ลงมือทำเราตัดสินใจด้วยจิตวิญญาณของเราค่ะนะคะนี่คือข้อที่4ค่ะส่วนข้อที่5ค่ะนะคะข้อที่5คือตั้งจิตอยู่ทุกขณะตั้งจิตในที่นี้คืออะไรตั้งจิตโฟกัสอยู่เฉพาะ ปัจจุบันเฉพาะเป้าหมายฉะนั้นการตั้งจิตมี2อย่างตั้งจิตอยู่เฉพาะกับปัจจุบันจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณทำในปัจจุบันค่ะ และ2นะคะโฟกัสจิตนะคะและการตั้งจิตนั้นจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขหรือเป้าหมายที่เราวางไว้หากเราต้องการความสำเร็จสิ่งใดก็แล้วแต่ฉะนั้นเราก็ต้องมีการตั้งจิตโฟกัสทุกขณะจดจ่ออยู่กับปัจจุบันและอยู่กับสิ่งที่เรานะกำลังจะทำเพื่อสร้างผลลัพธ์ให้มันเกิดขึ้นจริงยกตัวอย่างค่ะ เราอยากประสบความสำเร็จมีหน้าที่การงานที่ดีเรารู้แล้วว่าหน้าที่การงานที่ดีนั่นหมายความว่าเราจะต้องมีผลงานที่ดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะต้องเห็นผลงานเราดีฉะนั้นเราก็ต้องโฟกัสตั้งใจทำงานนะคะเรียนรู้พัฒนาตนเองสิ่งไหนที่มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จเราก็โฟกัสไปสิ่งนั้นค่ะอาจารย์ยกตัวอย่างของอาจารย์อดีตอาจารย์เคยเป็นลูกจ้างแล้วอาจารย์ต้องการเป็นผู้จัดการแล้วอาจารย์ก็รู้ว่าการที่จะขึ้นมาเป็นผู้จัดการเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างเราก็โฟกัสอยู่ในเป้าที่มันจะเกิดผลลัพธ์ตามเป้าหมายเราค่ะนั่นคือตัวอย่างนะคะ และเราก็เรียนรู้พัฒนาตนเองจนประสบความสำเร็จค่ะนะคะส่วนหากเราต้องนะคะต้องการที่จะประสบความสำเร็จด้านการเงินมีเงินเยอะๆวันนี้เราเป็นแค่ลูกจ้างเงินเดือน 50,000 ยกตัวอย่างนะคะเราอยากได้เงินหลักล้านนั่นหมายความว่านะคะเราก็ต้องมีรายได้มากขึ้นนะคะซึ่งรายได้มากขึ้นมันจะต้องมาจากงานที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรืองานที่ดีกว่าเดิมหรือมีงานที่มากกว่าเดิมฉะนั้นรายได้เราจะมากขึ้นนั่นหมายความว่าเราจะต้องมีช่องทางรายได้ใหม่ๆความรู้ใหม่ๆนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องโฟกัสจิตเราหาข้อมูลความรู้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆยิ่งมีความรู้ใหม่รายได้เราก็มากขึ้น ฉะนั้นนะคะกฎข้อที่5คือตั้งจิตอยู่กับปัจจุบันและโฟกัสไปที่เป้าหมายที่เราวางไว้ค่ะนะคะนี่ก็คือกฎข้อที่5ค่ะส่วนกฎข้อที่6ค่ะนะคะเรามีเป้าหมายนะคะเป้าหมายนั้นเราแค่ตั้งไว้แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปยึดมั่นถือมั่นหรือไปเคร่งเครียดกังวลกับเป้าหมายนั้นนะคะเรามีเป้าหมายเราเขียนไว้ แล้วเราก็ลงมือทำตามนะระบบแผนของเราโดยที่เป้าหมายนั้นวางไปก่อนค่ะนั่นหมายความว่าเรากำหนดว่าเราจะมีเป้าหมายว่าเราต้องการมีชีวิตอิสรภาพมีเงิน5ล้านนี่ยกตัวอย่างนะมีเงิน5ล้านภายในปีนี้ มีอิสรภาพทางเวลานะคะมีอิสรภาพต่างๆนะนี่ยกตัวอย่างนะคะเป้าหมายเราเขียนไว้ได้ค่ะเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่เราเขียนไว้แต่เราอย่าไปกังวลกับเป้าหมายนั้นนั่นหมายความว่าเป้าหมายเขียนไว้แต่ให้จดจ่ออยู่กับปัจจุบันตามข้อที่5แล้วลงมือทำตามแผนที่เราวางไว้ นั่นหมายความว่าอย่ายึดมั่นถือมั่นในเป้าหมายปล่อยวางเป้าหมายนั้นอย่าไปสนใจว่ามันจะเกิดผลลัพธ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่เร็วช้า หัวใจสำคัญโฟกัสอยู่ในปัจจุบันฉะนั้นข้อที่6คือปล่อยวางผลลัพธ์ที่เราวางไว้ค่ะนะผลลัพธ์หรือเป้าหมายที่เราวางไว้เอาจิตเราจดจ่ออยู่กับ นะคะการกระทำในปัจจุบันค่ะลงมือสร้างปัจจัยปัจจุบันทุกขณะทุกขณะไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในเป้าหมายที่เราวางไว้ค่ะ เพราะเราทุกคนอยู่กับปัจจุบันเสมอค่ะนะคะ นะอนาคตสำคัญไหมสำคัญแต่จิตเรานะคะอย่าไปยึดอยู่กับอนาคตค่ะเราเขียนไว้แล้วก็วางเขียนเป้าแผน ไว้ค่ะลงมือตามแผนของเรานะคะลงมือนะคะอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดตามแผนที่เราวางไว้ค่ะถ้ามันไม่สำเร็จในแต่ละวันเราก็แก้ปรับปรุงปัจจุบันเราค่ะฉะนั้นหัวใจสำคัญค่ะปัจจุบันเท่านั้นปล่อยวางเป้าหมายปล่อยวางผลลัพธ์ใดๆที่เราวางไว้ค่ะโฟกัสปัจจุบันทุกขณะทุกขณะค่ะนี่คือกฎข้อที่6ไม่สนใจผลลัพธ์หรือเป้าหมายหมายความว่ายังไงคือปล่อยวางมันไปก่อนค่ะเราตั้งมันไว้ได้แต่อย่าเอามันมา ยึดมั่นถือมั่นหรือกังวลกับเป้าหมายนั้นค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายเลยค่ะกฎข้อสุดท้ายนะคะกฎข้อสุดท้ายเป็นกฎแห่งเหตุและผลนะคะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะเราจะประสบความสำเร็จนะคะมันมีเหตุและผลของมันอยู่ในตัวค่ะสร้างเหตุแบบไหนผลมันย่อมเกิดตามนั้นค่ะเป็นหลักของกฎทั้งมวลค่ะนะคะกฎทั้งมวลนะคะปัจจัยนะคะ สิ่งที่เราลงมือวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จแต่ สิ่งที่เราลงมือมันไม่สอดคล้องกับผลที่เราต้องการค่ะนะอาจารย์ยกตัวอย่างนะผลที่เราต้องการกับเหตุมันจะต้องสอดคล้องกันค่ะวันนี้เราอยากที่จะมีอิสรภาพเราอยากร่ำรวยเราอยากที่จะบรรลุผลสำเร็จใดๆก็แล้วแต่แต่ผลหรือปัจจัยที่เราสร้างมันไม่สอดคล้องอาจารย์ยกตัวอย่าง2ด้านนะคะด้านจิตวิญญาณกับด้านทางโลกอะทางโลกก็มาจากประสบการณ์นะคะวันนี้ทางโลกอาจารย์อยากมีอิสรภาพทางเวลามีเงินทุกเดือนใช้เป็นหลักแสน แต่ เหตุ นะคะเหตุคือปัจจัยที่เราสร้างเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับผลเลยค่ะ นะคะอาจารย์ไม่ทำงานเลยค่ะซื้อแต่หวยซื้อแต่หวยไม่ลงมือหาข้อมูลความรู้อะไรเลยไม่ลงมือทำฉะนั้นเงินที่เราอยากได้อยากรวยอยากมีเงินหลักแสนอยากมีอิสรภาพ มันก็ไม่สามารถเป็นไปได้เพราะ นะคะเหตุ ที่เราสร้างมันไม่สอดคล้องกับผลที่เราอยากได้กันนี่คือนะคะยกตัวอย่างค่ะฉะนั้นค่ะเราอยากมีอิสรภาพอยากมีรายได้หลักแสนนั่นหมายความว่าเราก็ต้องขยันเรียนรู้หาช่องทางรายได้ที่มันสอดคล้องกันค่ะที่มันจะเป็นไปได้ค่ะที่มันจะสามารถทำให้เรามีรายได้หลักแสนหรือมีอิสรภาพค่ะนี่คือในเรื่องของทางโลกฉะนั้นการมีความรู้จึงสำคัญหาช่องทางรายได้ใหม่ๆจึงสำคัญค่ะ ส่วนทางธรรมค่ะวันนี้เราอยากมี นะคะมีจิตวิญญาณที่ยกขึ้นมีความละเอียดมีกำลังสติมีกำลังสมาธิหรือเราอยากที่จะนะคะพ้นทุกข์ค่ะพ้นทุกข์ปล่อยวางเราอยากที่จะปล่อยวางจิตได้ไม่ยึดมั่นถือมั่น แต่เราไม่ฝึกสติไม่ฝึกสมาธิเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะเราได้แต่พูดเรียนศึกษาตำรามาแต่เราไม่ฝึกไม่ฝึกสติไม่ฝึกสมาธิเลยค่ะ นะคะวันนี้เราคิดลบวันนี้เราเจอปัญหาชีวิตวันนี้เราเจอวิกฤตวันนี้จิตใจไม่ดีเลยแต่เราไม่เคยฝึกจิตใจเราเลยค่ะ เพราะจิตใจไม่ดีเพราะอะไรจิตใจเราไม่ดีจิตใจเรามันทุกข์อยู่ก็เพราะจิตใจเรามันไม่ปล่อยการยึดมั่นถือมั่นฉะนั้นเราก็ต้องฝึกมันฝึกให้มันปล่อยบ้างฝึกให้มันรู้จักวางบ้างการฝึกจิตให้ปล่อยวางนั่นหมายความว่าเราจะต้องฝึกสติเรา ให้จิตเราเนี่ยมันไปอยู่กับสิ่งที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นค่ะ สิ่งที่มันทำให้เราทุกข์ค่ะนะคะ นั่นหมายความว่าเราก็ต้องฝึกจิตเรานะคะ ในข้อที่1ค่ะ ข้อที่1นะคะ ก็คือการฝึกสมาธิค่ะ นี่คือทั้งหมด 7 ข้อค่ะ 7 ข้อนะคะ เป็นเนื้อหาที่อาจารย์สรุปมาและมาอธิบายเพิ่มเติมตามแนวของอาจารย์นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะ สำหรับ 7 กฎแห่งชีวิตสร้างความสำเร็จและการปล่อยวางค่ะ ทุกความสำเร็จของเรานะคะ จะประสบความสำเร็จได้อยู่ภายใต้จิตที่ปล่อยวางเท่านั้นค่ะ วันนี้เราใช้ชีวิตทางโลก เราต้องการความสำเร็จ แต่ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยเลย พลังงานที่เราไม่ปล่อยเนี่ย มันจะไม่ทำให้เราสำเร็จนะคะ เป็นกฎของจักรวาลเลยค่ะ เพราะกฎจักรวาลค่ะ เราจะต้องรู้จักปล่อยวางด้วยค่ะ เพราะการยึดมั่นถือมั่นมันทำให้เราทุกข์ค่ะ ทำให้เราเครียดมันอยู่ในคลื่นพลังลบค่ะ ฉะนั้นคำว่าปล่อยวางนะคะ ไม่ได้หมายความว่าปล่อยวางเฉพาะด้านนะคะ จิตวิญญาณในทางธรรมะอย่างเดียวค่ะ ในชีวิตทางโลกเราก็ต้องรู้จักปล่อยวางผลลัพธ์หรือเป้าหมายเราด้วยค่ะนะคะ เพราะเราจะต้องโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน โฟกัสลงมือ ทุก นะคะ ทุกขณะจิตสร้างความสำเร็จจากปัจจุบันเท่านั้นค่ะ อนาคตจะเกิดขึ้นก็เพราะปัจจุบันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ